Gold spot พยายาม rebound แต่ไปได้ไม่ไกล คาดเคลื่อนไหวกรอบแคบรอผล FOMC ส่วนทองไทยขยับลดลงจ่อ 40,000 บาทอีกรอบ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้อังคาร 11 มิถุนายนนะครับ เราก็ยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำทั้งในเรื่องของข่าวสารต่างๆ รวมถึงทางเทคนิคนะครับ ผ่านทางช่องทางต่างๆของ Gold Around ได้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท TDC Gold จำกัด บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัด และบริษัทออโรราเทรดดิ้งจำกัด มาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับ เช้านี้ 11 มิถุนายนสมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวัน บวกขึ้นมา 50 บาทนะครับ ก่อนอีกครึ่งชั่วโมงถัดมาจะประกาศลดลง 50 บาท ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 และเวลา 10.30 น.อยู่ที่ 40,100 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 40,600 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 39,279 บาท 56 สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ 36.77 บาทต่อดอลลาร์ ทั้งนี้ทาง ACD Gold มองว่าราคาทองคำไทยไหลลงเรื่อยๆนะครับ จากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่มีการปรับขึ้นมาเป็นระยะระยะนะครับ จนราคามาอยู่ตรงแถว 40,200 บาท ในทางเทคนิคเราสามารถขายบริเวณโซน 40,200 และก็ 40,600 บาทได้นะครับ ในวันนี้จะไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญ อาจจะเน้นเทรดในรูปแบบแนวโน้มเด้งขายเป็นหลักนะครับ โดย SCT Gold แนะนำแนวรับที่ 39,850 บาท และก็ 39,500 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 40,300 แล้วก็ 40,500 บาทนะครับ เราไปดูภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้ก็ได้ทำ technical rebound ขึ้นมานะครับหลังจากที่มีสัญญาณ bullish divergence ที่ RSI เกิด oversold นะครับ จึงทำให้ราคาฟื้นตัวมาที่จุดสูงสุด 2,314 ดอลลาร์ ก่อนจะกลับมาปิดตลาดที่ 2,310 ดอลลาร์ โดยรวมก็ปิดขึ้นมา 17 ดอลลาร์นะครับ อย่างไรก็ตามการที่ rebound เด้งมาไม่เยอะกันนี้ประเมินก็ภาพหลักก็ยังคงเป็นลบต่อนะครับ เพราะว่าราคาฟื้นตัวได้จำกัดมากนะครับ ทางนี้คาดว่านักลงทุนรอติดตามผลข้อมูลอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐ แล้วก็ผลการประชุมเฟดในสัปดาห์นี้นะครับ รวมถึงอาจจะมีการเปิดเผยตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจ แล้วก็คาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือ dot plot ของเจ้าหน้าที่เฟดด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ไม่มีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับ ต้องมาดูกันว่าราคาจะเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับ แต่ก็น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ sideway ไปแล้วครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้วันพุธก็จะเริ่มประกาศตัวเลข CPI ในช่วงค่ำนะครับ ช่วงดึกๆ คืนวันพุธต่อเช้าพฤหัสมีการประชุม FOMC นะครับ ถือว่าสำคัญนะครับ เพราะเป็นการประชุมรายไตรมาสจะมีทั้ง Economic Projection มี dot plot แล้วก็หลังจากนั้นเองก็จะมีการแถลงข่าวของเจอโรมพาเวลด้วยนะครับ ต้องมาดูว่าเจอโรมพาเวลจะพูดอะไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าคำพูดประธานเฟดสำคัญมากเลยนะครับ ถือว่าตลาดคงให้ความจับตาอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ เรามาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง YLG มองว่าหลังจากที่ราคา gold spot ฟื้นตัวในระดับจำกัดก็เริ่มมีแรงขายเพิ่มขึ้นนะครับ แนะนำหาจังหวะเปิดสถานะขายเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ เมื่อราคาปรับตัวขึ้นไม่สามารถยืนเหนือโซนแนวต้าน 2,314 ถึง 2,333 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากผ่านแนวต้าน 2,333 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับทยอยปิดสาขายทำกำไรหากราคาไม่หลุดแนวรับ 2,286 แล้วก็ 2,277 ดอลลาร์หากยืนไม่ได้นะครับให้ถือสถานะต่อนะครับขณะที่ ARR Gold Trading มองว่ามีสัญญาณการดีดตัวระยะสั้นหลังราคา gold spot สร้างฐานใหม่บริเวณ 2,290 ดอลลาร์จึงมีโอกาสแกว่งตัวออกด้านข้างไปอีกระยะนะครับโดยมีแนวต้านสำคัญคือ 2,330 ดอลลาร์นักลงทุนที่แบกรับความเสี่ยงที่สูงพิจารณาแบ่งเงินไปหลายส่วนมารอเข้าซื้อตามแนวรับแถว 2,300 2,290 2,280 ดอลลาร์แล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวประมาณ 10 ดอลลาร์จากจุดซื้อนะครับแล้วก็ตัดขาดทุนหากราคาปรับตัวต่ำกว่า 2,280 ดอลลาร์โดยแนวต้านอยู่แถว 2,320 2,330 แล้วก็ 2,340 ดอลลาร์นะครับขณะที่วัวเซ็งเฮงมองว่าแม้ว่าราคา gold spot จะฟื้นตัวขึ้นแต่ก็ยังไม่ถึงครึ่งของแท่งเทียนก่อนหน้านะครับหากราคา gold spot ยังขึ้นไว้ต่ำกว่า 2,325 ถึง 2,330 แนะนำเปิดสถานะขายนะครับโดยมีจุดตัดขาดทุนที่ 2,335 ดอลลาร์ส่วนการเข้าซื้อทองคำให้ wait and see ไปก่อนนะครับโดยฮั่วเซ่งเฮงให้แนวรับที่ 2,300 2,285 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,325 แล้วก็ 2,330 ดอลลาร์ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้นะครับให้ในรายวันที่ 2,286 แล้วก็ 2,277 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ 2,315 แล้วก็ 2,330 ดอลลาร์อันนี้เขาเป็นข้อมูลที่ GoAround รวบรวมสรุปหยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของบริษัทค้าทองคำต่างๆในมุมมองทางเทคนิคแล้วก็ข่าวสารที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับจะส่งผลต่อราคาทองคำให้เคลื่อนไหวไปอย่างไรได้บ้างแล้วก็เราจะมีการวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีนะครับก็ติดตามได้ทางช่องทางต่างๆของ Go Around นะครับช่วงนี้ก็ต้องลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ